พูดคุยเรื่องอินเตอร์นะครับในอินเตอร์สร้างของเรานะครับ สร้างจากของเดิมของแท้นะครับ สร้างจากขอบพลาสติกให้มันเป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่ครับจุดยึดมีทุกจุดนะครับ map นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราจะขยายให้เป็น2 นิ้วครึ่งนะครับใครจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนท่อยางด้วยนะครับ ท่อ map ท่อลมมีให้หมดนะครับ นี่ครับ ครบหมดนะครับตำแหน่งยึด ตำแหน่งยึดจุดเดิมนะครับ นี่ฮะ ในข้างหน้าครับใส่โลโก้ไว้ด้วยนะครับ นี่ครับสร้าง ชุดนี้ก็สับได้นะครับสับได้แล้วก็ซื้อขาดได้นะครับ เป็นรังผึ้งแท้นะครับที่ แท้มือสองนะครับที่เราเปลี่ยนจากขอบข้างเป็นอลูมิเนียมนะครับ แบบนี้ทนแน่นอนนะครับรองรับบูท30 35สบายนะครับ เดี๋ยวมาดูอินเตอร์นะครับอินเตอร์บวมนะครับ ใครเคยเจอบ้างนะครับ นี่ครับอินเตอร์บวมนะครับดูครับ บวมชึ่งเลยนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับที่มันชอบแตกนะครับอินเตอร์เดิมนะครับเพราะมันเป็น O-ring วางแล้วก็เอาแผงรังผึ้งงับไว้เฉยๆนะครับไม่ได้เชื่อมอะไรครับตรงนี้ ถ้า O-ring มันขาด O-ring มันแข็งตัวนะครับมันก็จะทำให้รั่วได้นะครับตรงนี้ แต่นี้ไม่รั่วนะครับนี้บวมนะครับอันนี้บวมแบบนี้เกิดจากอาจจะเกิดจาก boost ไหลนะครับ เทอร์โบเดิม boost ไหลนะครับ ถ้ามันเกิน limit มันก็จะทำให้บวมแบบนี้ได้นะฮะ เกิน limit ก็คือ30เกิน30 35หรือ40นะครับ ถ้ามีวัด boost ไว้ดูก็จะรู้เลยนะครับว่า ไอเทอร์โบลูกนี้ boost มันไหลนะครับ ที่เทอร์โบ boost ไหลได้ก็อาจจะเกิดจากพวกเขม่าคราบเขม่าที่อยู่ในเทอร์โบนะครับคีบแปรผันไม่โล่งนะครับ พอคีบมันล็อก boost มันก็จะเยอะนะครับ คีบมันเปิดไม่เปิดปิดไม่เปิดปิดตามที่เราเร่งนะครับ นี่ครับข้างหน้าบวมๆเลยครับ นี่ครับเทอร์โบอันนี้ก็เทอร์โบเดิมนะครับเนี่ย boost อันนี้เกิดจาก boost ไหลแน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่มีวัด boost ดูนะครับก็เลยทำให้ boost ไหลนะครับ พอไหลแล้วเราก็ไม่รู้นะครับเหยียบต่อเรื่อยก็ boost เกินทำให้อินเตอร์บวมได้นะครับ เคสนี้นะครับ ติดวัดบูชไว้ตัวนะครับไว้คุมบูช ได้นะฮะ ป้องกันโบขาดนะครับอันนี้ต้องระวังเรื่องโบขาดนะครับถ้าบูชไหลแบบนี้นะฮะ คันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ คือความร้อนขึ้นนะครับอันนี้มาเปลี่ยนหม้อน้ำแล้วก็เปิดแผงหน้ามาเจออินเตอร์บวมนะครับ ลูกค้าบอกเครียดเลยครับ นี่ของเดิมครับหม้อน้ำตันนะฮะ รังผึ้งตันข้างในตันนะครับเหยียบเกิน100ความร้อนขึ้นนะครับ พอยกคันเร่งก็ลงตามขานะครับ ลงตามความเร็วนะครับ บวมเลยนะครับเดี๋ยว ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับใครชอบ ให้เราทำ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ